สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านนาฟ้าใสแม่เราพี่น้องวันนี้จะมาทำเมนู คั่วไก่ใส่หอม ใส่ผักชีลาวจ้า แล้วผักนางรัก แล้วก็นี่พริกแกงจ้า ทำพริกแกงเอาเองนะจ้า มาเริ่มทำกันเลยพี่น้องจ้ามาทำพริกแกงกันก่อนนะจ้า ผักเอามาแต่สวนมาท่านล้างเลยพี่น้อง ผักยังไม่ได้ล้างเลยจ้ามาแต่สวน ตอนนี้เราจะมาตำพริกแกงกันก่อนนะจ้าตำพริกแกงกันก่อนค่ะ พริกแกงต้องใส่เกลือนิดนึงนะจ้าทุกคนใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึงจ้า ฟังเสียงตำครกเด้อพี่น้อง ตำพริกแกง แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงครกเอาจ้า อันนั้นตำพริกแกงขั่วไก่เด้อพี่น้องขั่วไก่ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอม จ้าแต่ว่าอันต้นหอมบ่ทันได้ล้างหรอกจ้า แตกแล้วจ้าตำทั้งนี้จ้าพี่น้องโขลกโขลกพริกแกงจ้าโขลกพริกแกง จ้า จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าพริกแกง ฟังเสียงขวดโคกเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำขวดโคกนั่นแหละจ้าอันนี้พริกแกงจ้าพริกแกง จ้าเอาไปขั่วไก่ซะก่อนนะจ้าถึงสิมาล้างผัก จ้าเอามาข้างนะจ้าใส่ไฟเลย ขั่วพริกแกงก่อนเด้อจ้าขั่วพริกแกงก่อน จ้าขั่วพริกแกงจ้าทุกคน คั่วหอมๆจ้าขั่วไฟอ่อนให้หอมๆเลยจ้าขั่วพริกแกงจ้า จ้า พริกแกงหอมแล้วจ้าพี่น้อง ลักษณะนี้นะจ้าพริกแกงหอมแล้วจ้า ตามด้วยไก่เลยจ้าไม่ต้องใส่น้ำมันนะจ้าเด้อ อันนี้คั่วไก่ไม่ใส่น้ำมันเด้อค่ะ จ้า ไก่เริ่มสุกแล้วจ้ะหอมพริกแกงแล้วจ้ะคั่วไก่ใส่พริกแกงเด้อพี่น้องอันนี้คั่วไก่เด้อจ้ะพริกแกงก็ตำมาเองนะจ้ะนี่จ้ะ ผักบ่ทันได้ล้างเลยค่ะพี่น้องผักบ่ทันได้ล้างเลยเด้อแต่ว่ามาขัวไก่ให้สุกซะก่อนเนาะจ้ะขัวไก่ให้สุกสิได้อ้อน้ำไว้ให้ไก่ได้เปื่อยๆเราถึงสิได้อั่น จ้ะนี่จ้า สุกแล้วจ้า จ้ะพี่น้องขัวจนว่าน้ำแห้งสิเลยจ้ะเด้อ จ้ะคั่วไก่ให้น้ำแห้งสิเลย จ้ะแล้วก็ ใส่ผงนัวจ้าใส่ผงนัวน้ำแห้งแล้วใส่ผงนัวด้วยจ้า ใส่ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้าอันนี้ขัวไก่ใส่ปลาร้าใส่ผักหอมใส่ต้นผักชีลาว ก็ประมาณนี้ด้วยจ้าประมาณหนึ่งทัพพีพอดีจ้ะบ่ต้องใส่หยังเลยแซ่บแล้ว พี่น้อง ขัวผสมกันแล้วก็ พอน้ำแห้งเนาะจ้ะเนาะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะเด้อ เอาใส่น้ำเพื่อให้ไก่เป็นสุกเด็ดเปรี้ยเนาะจ้ะ จ้ะทุกคนระหว่างที่รอไก่สุกเนาะเนาะระหว่างที่รอไก่เปื่อยไก่สุกเราไปล้างผักถ่าจ้าปิดฝาไว้เลย นะคะไปล้างผักกันตรงนู้นพอดีกับไก่สุกเราก็จะได้ผักมาลงนี่ละจ้าคั่วไก่เนาะพี่น้องเมนูคั่วไก่มาจ้าไปล้างผักกัน ค่ะระหว่างที่รอไก่สุกเราก็มาล้างผักกันจ้ะทุกคนจ้านี่คือการล้างผักด้วยค่ะ อันนี้ผักชีลาว อันนี้เป็น ผักนางรักนะจ้ะ ผักนางรัก ผักชีลาวล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้คือผักนางรักนะพี่น้อง จ้ะนี่คือต้นหอมเนาะค่ะต้นหอมเราต้องเอาหากออกซะก่อนจ้ะเบิ่งต้นหอมบ้านพี่น้อง จ้ะดูต้นหอมบ้าน เอาหากออกก่อนพี่น้อง จ้ะล้างผักหอมกันจ้ะพี่น้อง เอาล้างผักหอมกันจ้ะเอารากออกเรียบร้อยแล้วเฮาก็มา จ้ะรูดรูดใบที่บ่เอาออกนะจ้ะเนาะ จ้ะ ล้างต้นหอมค่ะ ผัก คุณตู้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะต้นหอมจ้ะผักชีลาวก็เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ล้างต้นหอมพี่น้องต้นหอมบ้านก็เอาลักษณะนี้แหละจ้ะพี่น้องบ่สวยงามดอกเพราะว่าปลอดสารเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็มาล้างต้นหอมกันจ้า นี่จ้ะล้างแบบนี้เลย อันนี้ลูกโดดนะจ้ะอันนี้ลูกโดดอันนี้คือลูกโดดนะคะเก็บมาจากสวนเนาะจ้ะพริกบ้านๆเฮาจังซี่พริกปลอดสารจ้ะนี่ก็ผักปลอดสารเนาะจ้ะเฮาก็มาซอยผักกันเลยจ้า จ้ะ ต้นหอมเพิ่งสิล่ะพี่น้องบ่ค่อยสวยงามดอกเพราะว่าผักหอมปลอดสารเนาะจ้ะ จ้ะวันนี้เมนูคั่วไก่ใส่หอมผักสวนครัวเฮาหลายจ้ะพี่น้อง ผักสวนครัวหลายก็มาเฮ็ดกินจังซี่ล่ะจ้ะเฮ็ดอาหารลาวๆพื้นบ้านเนาะจ้ะ ได้หอมแล้วอันนี้ผักชีลาวเริ่มพี่น้องก็บ่งามของตลาดดอกนะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ ก็หอมเด้พี่น้องหอมดีดี จ้ะซอยเสร็จแล้วก็ ลูกโดดจ้ะลูกโดด เหี่ยวพริกเหี่ยว จ้ามาดูกันค่ะ ไก่สุกหรือยัง เปิดฝาแล้วไก่สุกแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็ใส่ผักกันจ้ะพี่น้อง นะจ้าไก่สุกเรียบร้อยแล้วมาใส่ผักกันจ้ะพี่น้อง จะสุกเรียบร้อยแล้วจะใส่ผักนี่พริกแล้วพี่น้องนี่พริกลูกโดดได้จ้ะลูกโดดจ้ะลูกโดดลูกโดดจะใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดเลยค่ะใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง ผักชีลาวแล้วก็ ต้นหอมแดงแล้วก็ ผักกุ้มตูนะจ๊ะ จ้ะขัวไก่ได้อพี่น้องอาหารลาวๆใส่ปลาร้า จ้ะพี่น้องหน้าตาน่ากินมากเลยจ้ะหอมมากเลยจ้าหอมผักชีลาวหอมผักคุณตู อุ้ยหอมหอมพี่น้อง อย่างมือจักหน่อยนะจ้ะไว้ย้ำคำ จ้ะพี่น้องน่ากินมากเลยจ้ะ จ้ะผักผักยุบลงนะพี่น้องจ้ะผักยุบลงเดี๋ยวอยู่บ่หลายเลยจ้ะมาจ้าตักเสิร์ฟกันได้เลยจ้ะทุกคน จ้ะเสิร์ฟไปเลยจ้า คั่วไก่ใส่ปลาร้า จ้าปิดแก๊สตักเสิร์ฟไปเลยจ้า โอ้น่ากินมากเลยจ้าขัวไก่ใส่ผักชีลาว จ้าอาหารจานโปรดจ้าอาหารจานโปรดเสร็จแล้วจ้าตัก จ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง ทุกคนมากินนำกันเด้อจ้าขัวไก่ใส่ผักชีลาวใส่ผักคุณตูใส่ต้นหอมจ้าอาหารลาวๆบ้านเฮาจ้าใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณหลายเด้อค่ะ วันนี้บ้านนาฟ้าใสกับผ้าขาวคั่วล่ะพี่น้องกับข้าวลาวๆจ้ากับข้าวลาวๆ จ้าขัวไก่จ้าขัวเด้อจ้าบ่แม่นผัดเด้อจ้าขัวจ้าขัว ขัวไก่ ใส่หอมหอมก็ปลูกเองเนาะจ้าผักชีลาวก็ปลูกเองหน้าตาบ่งามเด้พี่น้องแต่ว่าทั้งอันหอมหอมหอมหินพุ่นเด้หอมหินเลย จ้าคลิปนี้ไว้ที่เดียวก็พี่น้องเนาะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายเด้อค่ะขอฝากเป็นกำลังใจให้บ้านนาฟ้าใสเด้อค่ะ บ๊ายบาย โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง อันลูกหลานเพิ่นอยากกินอาหารลาวๆเนาะจ้าเพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทย เพิ่นบ่อยากกินอาหารไทยเพิ่นอยากกินฝีมือแม่กับข้าวลาวๆว่าซั่นก็เลยเฮ็ดขั่วไก่ล่ะพี่น้อง ใส่ผักอยู่เฮาสวนเฮาก็หลายหลายผักอยู่สวนก็หลายๆก็เลยมาขั่วใส่ไก่ให้ลูกให้หลานกิน เต็มหม้ออยู่จ้ะพี่น้องเต็มหม้ออยู่จ้ะ